เปลี่ยนไฟล์ เปลี่ยนชื่อไฟล์ตรงนี้นะครับ ให้เป็น QuickTime นะครับ แล้วก็ให้มาปรับตรง Change ตรงนี้นะครับ ให้เป็น RGB บวก Alpha Matte นะครับผม สวัสดีครับผมวันนี้ผมก็จะมาสอนวิธีการนะครับ Export วิดีโอโปร่งใสนะครับผมก็ Export วิดีโอที่มันแบบพื้นหลังโปร่งใสนะครับ เอาไว้ใช้ในงานวิดีโอต่างๆ เหมือนแบบว่าเราจะ Export ข้อความเอาไปใช้กับงานวิดีโอในโปรแกรมอื่นอะไรอย่างเงี้ย มันก็จะสามารถใช้ได้แบบง่ายๆ ไม่ต้องไปเจาะ Green Screen ไม่ต้องไป ทำอะไรเยอะแยะมากมายนะครับผม โอเค สำหรับวันนี้ผมก็มาสอนในโปรแกรม After Effect นะครับผม เดี๋ยวคลิปหน้าก็จะเป็นสอนในโปรแกรม Premiere Pro อีกทีนึงนะครับ โอเค ถ้าพร้อมแล้วก็ ไปลุยกันเลยครับ โอเคครับ ตอนนี้เราก็อยู่ในโปรแกรม After Effect นะครับผม ก่อนอื่นเลยผมก็จะ new composition ขึ้นมานะครับผม new project ขึ้นมาแล้วก็ new composition ขึ้นมาอีกทีนึง ตั้งเป็นขนาดที่เราจะทำแล้วกันนะครับ อันนี้ก็เป็นวินาทีที่เรา จะทำนะครับ จะทำงาน อันนี้ผมตั้งไว้ที่ 5 วินาที ขนาดก็เป็น 1080 คูณ 1920 นะครับผม โอเค หลังจากนั้นก็กดโอเคไปเลย เราก็จะได้หน้าต่างงานของเราออกมาแบบนี้นะครับ พอได้หน้าต่างแบบนี้ผมก็จะมา animate ข้อความสักหน่อยแล้วกันนะครับ โอเค ขยายข้อความนิดนึงนะครับผม แล้วก็จัดไว้ตรงกลางครับ แบบนี้ แล้วปิด stroke ก่อน ขออนุญาตปิด stroke โอเค เราก็จะทำให้มันขยับนิดนึงนะครับ โดยการใช้สเกลนะครับ 120 แล้วก็กลับมาที่ 100เราอาจจะเลื่อนจุดโฟกัสมัน anchor point นะครับเขาเรียก น่าจะ anchor point <laughs> นี่ ผมก็จะทำให้มันขยับต่อเนื่องนะครับ โดยการใช้ คำสั่ง loop นะครับ loop out เปิด นี่ มันก็จะขยับต่อเนื่องนะครับ ปึ๊บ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  แบบนี้ แล้วเราก็จะเอาไฟล์ตัวนี้ไปใช้ในงานวีดีโออื่นนะครับ ต่อมานะครับ เราก็จะทำการ Export นะครับผม ให้เป็นไฟล์โปร่งใสนะครับ เราจะ ดูไฟล์ยังไงว่ามันไฟล์โปร่งใสหรือเปล่า ให้กดตรงนี้ก่อนนะครับ ดูว่า พื้นหลังของเรามีอะไรคั่นกลางหรือเปล่า เราอาจจะมี layer หนึ่งที่มัน เป็น background อยู่แล้วอะไรเงี้ย ปึ๊บ อย่างเงี้ย เราจำเป็นจะต้องปิด layer ตัวที่มันเป็น background ออกนะครับ แล้วก็ ทำให้มันโปร่งแบบนี้นะครับ มากดเช็คตรงนี้ได้นะครับ พอเราเช็คเสร็จเรียบร้อยอะไรเรียบร้อยแล้วนะครับ ให้ไปที่ไฟล์นะครับ ใช้คำสั่ง Export นะครับผม เลือกไปที่ add to render queue นะครับผมปึ๊บกดไป1ทีแล้วก็มาปรับตรงนี้นะครับ output ตรงนี้นะครับปึ๊บเปลี่ยนไฟล์ เปลี่ยนชื่อไฟล์ตรงนี้นะครับ ให้เป็น QuickTime นะครับ แล้วก็ให้มาปรับตรง change ตรงนี้นะครับ ให้เป็นRGB บวก Alpha Matte นะครับผม พอตั้ง 2 ตัวนี้เสร็จแล้วเรียบร้อยแล้วนะครับ กดโอเคไป1ทีนะครับ แล้วก็มาเลือก output to ตรงนี้นะครับ ก็คือจะเป็นการเลือกตำแหน่งของเราที่เราจะเก็บไฟล์ไว้นะครับ ผมจะ new file ขึ้นมา 1 ตัวแล้วกันนะครับ ในไหนดี new ผมจะ new folder สิไม่ใช่ new file ตั้งเป็น new แค่นี้นะครับ กดไปแล้วก็ ตั้งชื่อนิดนึงนะครับ ครับ นี่ แล้วก็กด render ไปเลยครับ ปึ้ง เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วก็มาเช็คที่โปรเจกต์ของเรานะครับ เราได้ไฟล์ MOV มาแล้ว เราก็จะมาเช็คว่าไฟล์ MOV ของเรามันเป็นพื้นหลังโปร่งใสไหมนะครับ ก็ new After Effect ขึ้นมา จริงๆ มันเอาไปใช้ในโปรแกรมอื่นก็ได้นะครับ Premiere Pro อะไรอย่างเงี้ยครับ ก็ เราก็ new composition ขึ้นมาปึ๊บ ได้ไฟล์นี้ขึ้นมาแล้ว ทีนี้เราอาจจะใส่พื้นหลัง solid เป็น สีฟ้าอย่างเงี้ย เราก็นำไฟล์วิดีโอของเราอะครับ ลากเข้ามาใส่ได้เลย เนี่ย ปึ๊บ ไฟล์มันก็จะเป็นแบบไม่มีพื้นหลังเงี้ย เห็นไหม นี่ เราก็สามารถเอาไปใช้ได้ ปึ๊บ ขยับอย่างเงี้ย ง่ายไหมทุกคน โอเคครับ ก็คงจบเพียงเท่านี้นะครับ คลิปนี้ก็อาจจะเป็นแบบคลิปสั้นๆที่มาสอนวิธีการ Export ไฟล์นะครับใน After Effect นะครับ ให้เป็นแบบวิดีโอโปร่งใสนะครับผม เดี๋ยว <laughs> วันนี้ผมคงต้องขอตัวไปแก้งานให้ลูกค้าก่อนแล้วสำหรับวันนี้ใครที่ดูมาถึงตอนนี้ก็ฝากกดไลค์กด Subscribe ให้หน่อยนะครับผม วันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย